แน่นอน ด้านล่างคือตัวอย่างสคริปต์วิดีโอ YouTube สำหรับช่อง Focus on Bike เกี่ยวกับ Honda Scoopy i 2025 ในรูปแบบที่แบ่งเป็นหัวข้อเป็นภาษาไทย และมีความยาวไม่เกิน 3,500 ตัวอักษร ขีดขีดขีด แนะนำรถใหม่ Honda Scoopy i 2025 ปี 2025 นี้ Honda ได้เปิดตัว Scoopy i รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการอัปเกรดในหอลายจุด ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและฟีเจอร์การใช้งานเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ โดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถสกูตเตอร์แฟชั่นสุดฮิตไว้อย่างครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม Scoopy i 2025 ยังคงรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น ด้วยไฟหน้า full LED แบบวงแหวนไฟเลี้ยวแบบแยก ส่วนแอร์ลายเส้นกราฟิกใหม่ที่เพิ่มความสนุกสนานให้กับตัวรถ ล้อแม็ก 12 นิ้วดีไซน์ใหม่เสริมความมั่นใจในการขับขี่ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สไตล์ได้แก่ Club 12 Urban และ Prestige ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ภายในและฟังก์ชันใช้งาน หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัล ผสมอนาล็อก แสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วระยะทางน้ำมันและไฟเตือนต่างๆ รุ่นใหม่เพิ่มพอร์ตชาร์จ USB Type A สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน รวมถึงที่เก็บของใต้เบาะขนาด 15.4 ลิตรเพียงพอสำหรับหมวกกันน็อกแบบเจ็ตและสัมภาระอื่นๆ เครื่องยนต์และสมรรถนะ Scoopy i 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP ขนาด 110 cc หัวฉีด PGM-FI ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 62.5 กิโลเมตร ลิตรตามมาตรฐาน ECER 40 มีระบบ Idling Stop ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงเมื่อติดไฟแดง และสตาร์ทเงียบด้วยระบบ ACG Starter ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda ความปลอดภัยและระบบเบรก รุ่นใหม่นี้ยังคงมาพร้อมระบบเบรก Combi Brake CBS ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุล ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจ Smart Key พร้อมปุ่ม Answer Back และสัญญาณการขโมยในรุ่น Prestige จุดเด่นที่ทำให้ Scoopy i 2025 โดดเด่น นอกจากดีไซน์แฟชั่นและฟีเจอร์ที่ครบครันแล้ว Scoopy i ยังขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองเบาะนั่งสูงเพียง 746 มิลลิเมตร น้ำหนักรถเบาเพียง 94 กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายขี่สนุกเหมาะกับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะวัยรุ่นและคนทำงานในเมือง ราคาและรุ่นย่อย ราคาของ Scoopy i 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 50,300 บาทสำหรับรุ่น Urban และสูงสุดที่ 52,400 บาทสำหรับรุ่น Prestige ซึ่งให้ความคุ้มค่าทั้งในด้านดีไซน์ ฟีเจอร์และสมรรถนะที่เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน สรุป Honda Scoopy i 2025 คือทางเลือกที่ลงตัวสำหรับคนที่มองหารถสกูตเตอร์ดีไซน์ล้ำ ใช้งานง่ายและประหยัดน้ำมันไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา คนทำงาน หรือใครที่ชอบความเป็นเอกลักษณ์ Scoopy i รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ได้ครบถ้วน ขีดขีดขีด หากต้องการเพิ่มตอนปิดคลิปหรือ call to action เช่น ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ตามต้องการนะครับ ต้องการให้ผมเพิ่มให้ไหม